ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารัง สวาหนัง จตุสัจจาสพังระสังเย ปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธา อาทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สิเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หาทะเยเมอนุรุทโธสาริปุตโตจะทักขิเน โกทัญโยปิธิภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะ วามะเก ทักขิเน สวเนไมหัง อาสุงอานันทะราหุโลกัสสโปจะมหานามโม อุภาสุงวามะโส ตะเก เกสโต ปิฏฐิภาคัสมิงสุริโยวะปะภังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะ โว กุมารกัสสโปเถโรมเหสี จิตตวาทโกโสไมหัง วัฒเนนิจจังปฏิทาสีคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโร จะอุปาลีนันทสีวลีเทลาปัญจะอิเมชาตานะลาเต ติลกามะมะเสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถรา ชิตวันโตชิโนรสาชรันทาสีระเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตะสุตตะกัง ทะชักขังปัจฉโตอาสิเววาเม อังคุลิมาละกัง คันธโมระ คันธโมระปาริตัญจะอาตานาติยะสุตตะกังอากาเสฉันทนัง อาสิเสสาปาการสันทิตา ชินานา นาวรสังยุตาสันตปาการัง ลังกตาวาตปิตาทสัญชาตาภาหิรัชชัตตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชระมาชิมหิวิหารันติง มหิตเรสทาปาเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโต สุรักโข ชินานุภาเวนะ ชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาเวนะ ปาลิโต จารามิชินะปัญชเรติ พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตัง กลีเมขรังอุทิตโครสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมภิยุชิตาสาภรติโครัมปนารวกมัคขมะทัตถะ ยักขังขันติสุทันทวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราคิริงคชวรังอติมัตตภูตัง ทาวิคิจักกะมะสะนีวะสุธารุนันตัง เมตัมภูเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตาคคมะติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวะมุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานากาธามุทารังเอวะคัพพินิยาจินยาจินจายะทุตถาวะจะนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกะวาทะเกตุง วาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชริโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิภุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชเคนะธมาปยันโต อิทธุป เทสาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหา ทิฏฐิภุชาเคนะสุทัตถะหัตถังสุพรหมัง พรหมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาธิภกาพิธานัง ญาณาค เทนะวิชินาทิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาทายโยวาจโนทินทิเนสรเตมะทันติ หิตวานเนกวิวิธานิจุปัทถวานิ โมขังสุขังอธิคเมยานโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพบานินังปูเรตวาปารมิสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวะวิชโยโหหิชยุสสะชยุสชยสุชยมังคะเลอปราชิตาบัลลังเกสีเสปทวิโบคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานะอัคคปะโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภา ตังสุหุ ทิตังสุขโนสุมุหุตโตใจสุย ยิทังพรัมหมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินากัตตวานะละพันตเทปทักขิเนภวตุสัพพมังคาระรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุ เต ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภะวันเตปุชิตาโสทิงกาโรนเตถะวิหารมันทะเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสชะทะชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขัสสกาโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะบุคลา สังโฆโหนตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขันตุสัพสัมธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุทิง สัมปานุปุเนยยามะธัมเม อริยัปปเวทิเต ปัสสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนธัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสามิ ทังเนตุเมธานิงมาตาปิตา จะอัตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชารักขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยัปปัตตาจะนิพพยาโสกัปปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปานิโน อะเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออุณเมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ